นี่ครับพวกผมกลุ่ม RKO นะครับ มีสมาชิก3คนได้แก่นะครับวีระ วามินนะครับ วีระพงษ์อานิรุตนะครับ นี่นะครับ พวกผมได้แกะที่ชาร์จนะครับ
ไม่ปวดขี้เลย
ที่ชาร์จ แบตเตอรี่ เพื่อ นำมาวงจรนะครับ มา ลอกลายนะครับ
ไม่โดนเลยโอ้ย
เพื่อที่เอามาต่อกับชิ้นงานนะครับ
เหี้ย
และกล่อง นะครับ อยู่ที่บ้านวีรพงษ์จักรยานก็อยู่ที่บ้านวีรพงษ์นะครับ
แล้วนี่เธออยู่บ้านใครครับ
อยู่บ้านสรวิทย์ครับ
หล่อปะ
หล่อครับ พวกผมนะครับ พวกผมนะครับ พอลอกลายเสร็จนะครับ พวกผมจะนำเอาไปใส่กล่องนะครับ แล้วก็ประกอบจักรยาน นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเทสแล้วก็พวกผมก็เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ